B Flower คือชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง ผม follow เธอมานานแล้ว ทุกเช้าที่เธอแชร์รูป ผมจะเป็นคนแรกที่กดไลค์ ภาพของเธอทำให้ผมยิ้มได้เสมอ ผมมักสงสัยว่า เธอถ่ายรูปเหล่านั้นจากไหนนะ และผมก็พบคำตอบ คำตอบใกล้ๆนี้เอง แล้ววันหนึ่งเมื่อผมมีภาพแรกของตัวเอง
เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน
เธอ ก็เป็นคนแรกที่กดไลค์
ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
เราไม่เคยเจอหน้ากัน
เธอดึงดูดฉัน
แต่วันนี้
ฉันดึงดูดเธอ
เรารู้จักกัน
และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า
เครือข่ายคุณภาพ AIS 3G